ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเรามากันที่ หมายซากเรือจมนะครับ หมายนี้นะครับเป็นหมายเดียวนะครับ ที่เรามาตกปลากระพงนะครับแต่กับไตแบงค์นะครับที่ตรงนี้นะครับ วันนั้นที่เรามาตกปลากระพงเราจะเอาเรือมานะครับเราเอาเรือมาแล้วก็ตกอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตอนนั้นนะมันจะมีเรืออีกหนึ่งลำนะครับ จมอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ขวางทางน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่เขายกออกไปแล้วนะครับตอนนี้ปลากระพงไม่รู้ยังมีอยู่ไหมนะครับ เราจะหยอดใช้กุ้งเป็นนะครับ กุ้งเป็นไซส์มันไซส์2 บาทนะครับ เราซื้อไซส์2 บาทกับไซส์5 บาทมาเดี๋ยวเราจะเอาไซส์2 บาทครับ หยอดตามใต้ปูนใต้เรือเนี่ยนะครับ เราจะขุดปลาเก๋านะครับ จะมีลูกปลาเก๋าอยู่นะครับ พวกปลาเก๋าแล้วก็พวกปลาอังจ้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งไซส์5 บาทนะครับ จะลอยทิ้งไว้นะครับลอยปลากระพงไว้นะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันดูนะครับ
กุ้งอย่างเรือไล่ตัวเลยกุ้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 9ตัวเลย
ได้มาแล้วของพี่สุยนะครับ
ใจสวยใจสวย
โอ้ยตัวไซส์มีไซส์ก็มีไซส์ เอ้า เอา โอ้นี่
ปลาเข้าปลาเข้า
ใช่ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้ยพงแดงพงแดง ไอ้เขี้ยวเขี้ยว โอ้โห เกือบไปแล้ว
เยี่ยว รอ ดูดิ เข้าต่อใส่ตะกร้าสีน้ำเงินอ่ะตะกร้าสีน้ำเงิน
โอ้โห เดี๋ยว
ปลา ดีนะเกือบไปแล้วนะเกี่ยวมัน
เกือบขาดแล้ว
ฮะ
โอ้โห
โอ้ยให้ลงขวาไปไหนรู้มั้งอ่ะ
ได้สวยได้สวย ตัวนี้มีประมาณโลนะครับไซส์กิโลนะกิโลน่าจะได้อยู่ กิโลนึงได้อยู่นะพี่นะ
ได้กิโล
กิโลนึงได้นะ
กว่า
แล้วตีออกไปด้านนอกนะครับ โอ้โหกินตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะมันพาไปติดไอ้ซากเรือตรงนี้นะ
จอดตรงไหนตีไปนู่น
เออใช่ใช่ตีออกไปข้างนอกเลย
พ้นเรือลำนี้เหรอ
ใช่พ้นเรือลำนี้ไปออกไปเลยเพราะว่าพ้นเรือลำนี้ออกไปปุ๊บตรงนู้นมันจะมีเมื่อก่อนที่ตกปลากระพงอ่ะ
โอ้ อ่า
เมื่อก่อนตัวนี้มันจะมีอีกลำหนึ่งที่เราตกปลากระพงกันนะแต่ว่าตอนนี้ลำเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาเอาออกไปแล้วนะแต่ว่ามันยังคันด้านล่างนะมันยังมีเศษไม้เศษอะไรพวกนี้อยู่นะ
อ๋อ
โอ้ผ่านโอเคถ่ายรูปก่อน แล้วได้แล้วปลาเลย โอ้โหปลาเก๋าครับปลาเก๋า กำลังจะหมุนขึ้นเนอะ ใช้ได้ใช้ได้ครับตอนนี้ ช่างหม้อช่างปลา โอ้โห
เดี๋ยวเลย
แค่พอ
แล้วก็เดี๋ยวหย่อนลงน้ำเลย
โอเค เฮ้ยตัวใหญ่ใช้ได้นะใหญ่ ติดปลามาด้วย เอา เล็กไป
เอาไว้ตรงนั้นเหรอ
มาตอนนี้นะครับก็มันมีปลาให้ตกเรื่อยๆนะครับมันปลามันจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับก็มีพวกปลาเก๋านะครับปลาเก๋าข้างอังโจข้างปลาแล้วก็ปลากระพงนะครับปลากระพงแดงปลากระพงขาวนี่ยังไม่เคยเห็นใครได้นะครับกับหมายนี้นะครับแต่ที่ได้กันก็จะเป็นหมายปลากระพงแดงนะครับ ปลากระพงขาวที่เราได้ก็จะกับไตแบงค์นะครับเมื่อก่อนที่เรามาตกกับไตแบงค์นะครับที่ได้ปลากระพงประมาณ3ตัวนะครับไซส์ใหญ่ๆนะก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเมื่อก่อนที่เรามาตกอ่ะมันจะมี เรือนะครับมีเรือจมอีกหนึ่งลำนะครับที่มันนอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราไปตกอยู่บนเก๋งเรือนะครับแต่ว่าตอนนี้เรือลำนี้มันขวางนะครับเรือมันขวางทางเดินเรือเจ้าหน้าที่เขาเลยเอาออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมายกระพงตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ปลากระ พงแดงนะครับก็มีคนได้นะครับได้บ่อยนะครับได้บ่อยค่อนข้างบ่อยอยู่กับปลาเก๋านะครับปลาเก๋าไซโลนะครับที่นี่ก็มีคนได้อยู่นะครับ อันนี้ก็วันนี้นะครับเรามาเนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกของเราเลยนะครับที่มาเดินตกข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้ น้ำกำลังลงนะครับน้ำกำลังลงเชี่ยวมากเลยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวนะเราน่าจะกลับกันแล้วนะครับ วันนี้น่าจะไม่มีใครออกเรือได้นะเพราะว่าขนาดคลื่นข้างในเนี่ย ในทะเลสาบสงขลายังแรงขนาดนี้นะครับ ใครมาที่นี่ก็ต้องแบบใช้ความพยายามอดทนนิดนึงนะว่า ดูหมายนะครับมันต้องปีนนะมันต้องปีนเชือกปีนเรือ เดินข้ามบันไดไม้เสียวๆนะ ถ้าใจไม่ถึงนะครับ มาไม่ได้นะตอนนี้ใครมาตอนนี้ต้องใจถึงใจกล้านิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันนะครับกำลังเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ไซส์ใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ไซส์ประมาณ 3-4 ขีดได้ ส่วนพงแดงตัวนี้ก็มีโลนึงได้อยู่นะ กุ้งที่เราใช้ในวันนี้นะครับเราใช้เป็นกุ้งเป็นขนาดไซส์2
โลกว่า
บาทนะครับ ไซส์5 บาทวันนี้ยังไม่มีตัวกิน ไซส์5 บาทเราเอามา10 ตัวไม่มีตัวกินนะครับมีแต่กินแต่ไซส์2 บาททั้งนั้นเลยนะครับ วิธีการตกนะครับเราก็เอามาหยอดนะครับเราจะหยอดตามเรือนี่นะครับหยอดไปเรื่อยๆนะครับ ปลามันก็อยู่ตามข้างๆเรือช่องเรือนี่นะครับ ตรงนี้สามารถตกได้ทุกที่นะครับสามารถหยอดได้ทุกที่แต่ว่าเตรียมตะกั่วให้มาเยอะๆนิดนึงนะครับ ตะกั่วจะเปลืองนิดนึงนะครับถ้าตกไม่เป็นนะครับเพราะว่ามันติดบ่อยมากเลยนะเพราะว่า ตรงข้างล่างนี่มันเป็นไม้หมดเลยนะครับเอาเราวันนี้ก็เปลี่ยนตะเบ็ดไม่รู้กี่ตาแล้ววันนี้ ตะเบ็ดที่เราใช้นะครับเราก็จะใช้เป็นตะเบ็ดขนาดเบอร์12นะครับไม่ใช่เบอร์2เบอร์11นะครับ สายเราใช้เป็นสายขนาด40 ปอนด์นะ สายหน้านะครับ สายในเราใช้เป็น PE3 นะครับ โอเคก็ฝากผลงานของวันนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังนะครับมีหมายใหม่ๆนะเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกนะครับโอเค